สภาครับอย่างสามเรื่องไอ้เนี่ยครับฮูดครอบครัวครับแก๊งไม่สามารถ ทำอะไรประชาชนที่แบบ ใส่สีตรงกับสูตรได้เลยเหรอ
ครอบครัวมันไม่เกี่ยวกับของแก๊งเลยครับ สีครอบครัวไม่เกี่ยวกับของแก๊งเลย
เข้าใจครับ แต่มันจะไม่
แม่งขาวขาวทั้งขาวทั้งหมดอะขาวทั้งหมดอะ
แต่มันแต่มันจะไม่มี gameplay ที่แบบแก๊งสามารถเล่นเดิน story อะไรกับครอบครัวได้เลยเหรอครับ
เรื่องนี้กี้ไปคุยกับพี่ก๊อฟแล้วว่า
เออมันว่าไงครับ
เทล
อย่างเดียวไหมเรื่องพูดครอบครัว
ตามให้
เชื่อเพราะว่าเรื่องแม่สีอะไรเงี้ย
เรื่องพูดครอบครัวใช่ไหม
เวลามันมี story แล้วมันมองยากครับ
อย่างน้อยมันก็ให้มันมี gameplay ที่แบบแก๊งเล่น
เคยเกิดขึ้นแล้ว
story กับประชาชนได้สักนิดสักหน่อยเนี่ยครับ
อย่างเงี้ยกดเคียง
ตีแม่งเลยครอบครัว
ไม่เพราะว่าไม่เพราะว่าตอน
กดครอบครัวใช่โอเค
ไม่ตอนที่ได้เล่นกับไดมอนด์เฮดมันมีครอบครัวหนึ่งแล้วกูรูทมันตรงกับไดมอนด์เฮดเลยอ่ะมันแค่ลายข้างหลังไม่เหมือนอ่ะ
รออะไรก็ตีกันพัง
กูคิดว่าเป็นไดมอนด์เฮดกูก็เลยยิง
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยไอ้64786ใครวะมันบอกว่าผมอยากเข้า LK นะ
ไม่รู้อะ
ใครวะไอ้เหี้ย
แก๊งหรือเปล่าวะ
เออ64786มันก็ทักมาบอกเหมือนกัน อยากเข้า LK ค่ะพี่
มันบอกเข้าไปคุยหน้าแลนได้ไหม
ไอพี่กอมาแล้ว
มาแล้วพี่กอฟครับ
พี่กอฟพี่อยากเสนอเรื่องไอ้นี่หน่อยดิไอ้ hood ครอบครัวพี่ อยากให้มันเรื่องเสียมันอยากให้มันแบบ ให้มันมี gameplay แบบแก๊งเล่นกับประชาชนได้สักนิดสักหน่อยไม่ได้
ไม่เรื่องนี้พี่ได้พี่แบบอะไรไว้พี่จะบอกงี้ คือตอนแรกอ่ะ ประชาชนกับ พี่อันนี้พี่อธิบายความคิดพี่ทุนเดิมก่อน
อ่ะ
คือแก๊งกับประชาชนเนี่ยพี่ได้แยกไปคนละแบบเหมือนเดินคนละเส้นเลย
เออรู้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 
เออเหมือนเดิน
ไม่ยุ่งกันเลยอ่ะ
เพราะว่า
ต่างคนต่างเล่นอะ
gameplay อะ gameplay ระหว่างแก๊งกับตำกับครอบครัวไม่เหมือนกัน
อ่า
ครอบครัวพี่จะไม่อุ้ม จะไม่มีการอุ้มเกิดขึ้น
อ่าฮะ
แล้ว gameplay มันคนละส่วน ในกรณีที่ ประชาชนครอบครัวกับแก๊งไปแหลมกันเนี่ยพี่พยายามแบบจะหาวิธีจัดการโดยที่แบบอยากให้แบบอารมณ์เหมือนโลกคู่ขนานเลยคนละเส้นเลย แต่ ตัวครอบครัวมันอารมณ์เหมือนเตรียมอนุบาลในการขึ้นเล่นแก๊งนึกออกปะ
เออคิดออก
เออแบบมึงจับกลุ่มกันไว้ สมมติว่ากูครอบครัว A มึงครอบครัว B เฮ้ยมึงกูเคยเล่นกันเฮ้ยมึงเล่นใช้ได้ว่ะมึงเอ้ยเล่นกับกูเป็นขึ้นแก๊งปะ อย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ทำให้เกิดขึ้นได้นึกออกปะพี่เลยอยากให้สองเส้นทางเนี้ยมันคนละเส้นทางแต่มันมาจบกันตรงปลายได้นึกออกไหม
ไอ้เหี้ยนี่ใครวะ
ดังนั้นในกรณีจำกัดสูสีตอนแรกอะพี่ก็คิดว่าเออ ไปขอกันก็ดี แต่กลับกันเนี่ย ถ้าเราอยากทำให้ครอบครัวเดือดเหมือนกันเนี่ย พี่เลยอยากให้ปล่อยสีสละเช่น ครอบครัวจะรู้ว่าสีขาวที่เป็นสีแมสเนี่ยครอบครัวอยากใส่สักกี่สีวะ แต่อยากใส่สักห้าคนห้าครอบครัวใส่สีขาวมาครอบครัวในนั้นก็จะมีเราที่ครอบครัวในครอบครัวเองมึงนึกออกไหม
อ๋อแบบมันก็มีบอสบอสบอสสีขาว
เออของครอบครัวใช่
ใช่ไหม
พี่อยากเป็น feel นั้นครับ อันนี้มุมพี่นะแต่อันเนี้ยมามุม
get
อะกูใส่สีขาวในเมืองไอ้เหี้ยมันสีขาวอื่นเยอะจังวะอันนี้เข้าใจ พี่เลยจำกัดของครอบครัวว่าไม่มีตัวอื่นนอกจาก hood เท่านั้น ไม่มีอย่างอื่นแน่นอนมีแค่ hood อย่างเดียวที่เป็นจะเป็นสีขาวได้ที่เป็นสีครอบครัวได้ อันนั้นดังนั้นนะ hood สีขาวในเมืองเราอ่ะมันมีนอกถ้าแบบยกตัวอย่างให้เห็นภาพ สมมติว่าพี่ใส่ hood สีดำเนี่ยมันเหมือน Diamond Head ถูกปะ
ถูก
แต่สุดท้ายเราแยกแยะออกว่าไอ้ที่เนี่ยคือชุดของ Diamond Head หรือไอ้ที่นี่คือชุดของตัวเกม หรือไอ้ที่ชุดของครอบครัวมันแยกแยะออกกันอยู่แล้วเว้ย
แล้วถ้าเกิดว่า
แต่ถ้ามันทำเหมือนแบบสมมติว่ายกตัวอย่างกู อ่ะกูกับกีวี่คนละแก๊งกันแต่กูทำเหมือนโอ้นี่
พี่สมมติเราปิ้งยก
เหมือนเป๊ะเลย
พี่ปิ้งยกตัวอย่าง
เหมือนเป๊ะเลยอันเนี้ยกูให้เปลี่ยน
สมมติถ้า LK โดนชนเอ้ยสมมติถ้า Diamond Head โดน hood ขาวชน
อ่ะ
มันก็ต้องคิด
แล้วมันหาเรื่องซื้อมึงใช่ไหม
มันก็ต้องคิดว่าเป็น Lucky ถูกไหมแต่จริง ๆ แล้วอ่ะแม่งเป็น hood ประชาชนทำไงเออพี่จะแก้ปัญหาอย่างเงี้ยไง
เรื่องเนี้ยเดี๋ยวถ้าแบบคิดสดตอนนี้เลยนะ สมมุติว่าปิ้งเอาเป็นปิ้งเลยปิ้งมาแจ้งพี่ว่าพี่
สมมติปิ้งใส่ชุด DMH อยู่
พี่ผมโดนชุดดำชน ผมว่า Diamond Head แน่เล่น Diamond Head ไหมหน่อยแต่เพชรมาถึงปุ๊บ Diamond บอกว่า ผมไม่ได้ชนนะครับ ชุดหุดเว้ยชุดสีดำใครไม่นู่นนี่นั่นถูกไหม
เออมันคือครอบครัวแหละอ่ะ
มันครอบครัวแหละ ทีเนี้ยเอาทีประเด็น ถ้ารถชนมึงรู้อยู่แล้ว ไม่ต้องถามเยอะพี่ตัดทิ้งหมด ถ้าไม่มีปากเสียงลงมาในกรณีที่ปากเสียงได้แปลว่ามึงต้องรู้แล้วว่าชุดนั้นคือชุดอะไร
แล้วถ้าครอบครัวมีปากเสียงกับแก๊งอะพี่
ไอ้ตรงเนี้ยพี่ตรงเนี้ยพี่พูดตรงๆไม่ได้คิดครับว่าจะทำไงเพราะพี่พยายามทำให้คนละเส้นทางแต่พี่คิดอยู่แล้วว่ามันต้องมีในกรณี เช่นแบบว่าชุดประชาชนอาจจะไปพูดจาไม่ดีใส่แก๊งนู่นนี่นั่น แต่ต่างๆนานาแก๊งสามารถลดตัวเองมาเล่นกับประชาชนในกฎของประชาชนได้เช่น เกมเพลย์ของประชาชนเนี่ยสมมติพี่ยกตัวอย่างอ่ะพี่อาจจะ spoil คร่าวๆแต่ยังไม่ลง detail เยอะนะ
เฮ้ยเชี่ยนี่ใคร
พี่อยากเล่นเป็นแบบ
ของ
capture the flag อ่ะก็คือเอาศพไปส่งนับแต้มจบภายในวันนั้นวันเดียว แปลว่าในกรณีแก๊งจะตีประชาชนเนี่ยแก๊งต้องเล่นมาเล่นกฎประชาชนคือมาเล่น gameplay ที่เป็นอีก gameplay หนึ่งของประชาชนนึกออกป่ะเพื่อให้มันสูสีอย่างน้อย เราก็ได้เล่นเขาก็ได้เล่นด้วยประมาณนั้น
ครับ
แต่พี่จะไม่ให้แก๊งไปเอ้ยไม่ให้ครอบครัวไปอุ้มแน่นอนครอบครัว10 คนอุ้มยังไงให้เกมให้เอ๋อวะจะเล่นกี่แต้มเล่นกัน2 แต้มเหรอเล่นกัน5 แต้มเหรอ
ลูปไงพี่ลูป
นั่นไงมันไม่ประโยชน์อะไรไง
ตีลูป
พี่เลยว่า
มันเอาได้มันได้มัน
การเล่นอะ loop ได้ปกติ แต่ในกรณีขึ้นเรื่องแล้วต้องมี gameplay ให้มีจุดจบดิ
จนกว่าขอร้อง
ต้องมี จุดจบดิ
จนกว่าขอจบ
โอ้ยเฮียไม่ต้องอะไรมาก
ตีพังทำไม
ยุคนั้นมึงก็เคยเล่นกูเคยเล่นมาหมดแล้วมันอยู่กับไม่ไหวหรอก
ผมเข้าใจพี่ก๊อฟอยู่นะแต่ในมุมผมอะไม่ได้เล่นกะแบบอุ้มอะไรเขาอยากให้มันมี gameplay ที่ว่าแบบ เราแค่เดิน story เล่นกับเขาแบบว่าเอออย่าใส่ชุดนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นอ่ะอันสมมตินะสมมติอ่ะตรงเนี้ยไม่รวมมึงนะเทลเนี่ยสมมติเอาหัวเหลืองหัวเขียวเนี่ยแล้วก็หัวดำเนี่ยเป็นแก๊งอื่นหมดเลย เป็นครอบครัวหมดเลยมึงใส่ชุดอยู่ชุดเดียวมึงทำไงพวกเขาอ่ะทำอะไรเด้
มันก็สู้ไม่ได้ไง
มึงไปเปลี่ยนไอ้มึงไปเปลี่ยนมึงให้สามครอบครัวรวมมึงเอาไม่ไหวเลย แต่กลับกันเนี่ยกลับกันนะ
รู้ได้ไงพี่ผมอาจจะไหวก็ได้
ไม่นะไม่พี่ไม่เอา
ไม่ถึงว่าครอบครัวไม่ไหวเลยสามครอบครัวรวมกันอะ
สโคปแบบว่าเอาแก๊งสภาคุมแก๊งใช่ป่ะแก๊งคุมครอบครัวอีกที
มึงจะทำเหรอ
อ๋อมันจะเหมือนอารมณ์เหมือนแบบใต้บ้านบ้าน
อ้าว เออใต้บ้านไงพี่
บ้านสีขาวอะไรเงี้ย
อันนี้น่าสนใจ
เอออันนี้น่าสนใจนะ
เอ้ยอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจน่า
พี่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 
เพราะว่ามัน
สนใจ
พี่ไม่ทำ scope แบบนั้นน่ะ
อย่างน้
อันนี้น่า
พี่กลาย
อยมัน
สนใจน่าสนใจน่าสนใจอยู่
เป็นว่าตอนเนี้ยกลายเป็นว่าสภาคุมแก๊งแล้วก็คุมครอบครัวแล้วก็ตัดขาดแก๊งกับครอบครัวห้ามยุ่งกันถูกป่ะ
ใช่เพราะมันเล่นเล่นเดิน story อะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามันเหมือนอยู่คนละโลกอ่ะพี่มัน
เออพี่ ทำแบบนี้ดีกว่า
เออ
เออ
เอา
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ
ใช่
แก๊งเอ้ยสภาเป็นแก๊ง
คือเอาง่ายใส่สีขาวได้ ใครอยาก
กิวี่
ก็ต้องผ่าน
ใส่สีขาว
มานี่หน่อย
แก๊งอีก
มาคุยมึงให้หมดเลยมึงจะทำเป็นบ้านขาว
ถูก ถูกพี่
บ้านดำบ้านนู้นบ้านนี้ได้อันนี้ดี
ไม่ก็ ต้องหาครอบครัวที่แข็งแกร่งตีกันตีกันหน่อยนะ
แต่ นะ ถ้ามีการรีดไถแม้แต่นิดเดียวมึงโดนกูหนักเลยนะ
เอออันนี้เข้าท่าพี่แต่คุย
กูเอาหนักเลยนะคือต้องบอกก่อนว่าที่เราทำครอบครัวมาอันนี้เหตุผล
ปกติได้
point key คือพี่ต้องการให้มีกลุ่มก้อน
เอาไงอยากให้ประชาชนเล่นกันได้อะ
community กลุ่มหนึ่ง ไม่ประชาชนน่ะสุดท้ายเว้ยพี่มองเป็นเตรียมแก๊งเว้ย มึงอยากมีแก๊งเพิ่มมึงอยากมีคนเล่นเพิ่มมึงอยากมีกลุ่ม community เพิ่มเติมมึงต้องตรงนี้ต้องมีบทบาทมากขึ้น
ผมใน
ดังนั้นถ้ามึงไปเช่นสมมติว่าไอเดียบอกเอ้ยปิ้งมึงสีขาวไหมเอางี้มึงส่งกู
เฮ้ยเชี่ยนี่ใครวะ
เดือนละล้านเอ้ยมึงสีขาวใช่ไหมเอาเดือนละล้านเอ้ยครอบครัวนี้สีขาวเดือนละล้าน
แพงไปแพงไปเดือนละล้านอ่ะแพงไป
ไม่มีการเก็บตังค์ทุกกรณีบ้านคือบ้าน
ไม่พี่ต้องทำแบบว่าแก๊งคุมครอบครัวแล้วก็คือครอบครัวจะมาขอใส่ชุดเงี้ยก็มาขอใส่แต่แก๊งรับรู้ไม่งั้นจะมีแม่สี่แก๊งไว้ทำไมถูกป่ะพี่
ไม่มีแม่สีนะเทล
ง่ายง่ายก็ตามเนี้ยพี่ก๊อฟคือ
ไม่หมายถึง
ครอบครัวสามารถมาขอสีแม่สีอะแล้วก็ ขอแค่เขาทำตามเงื่อนไขที่เราต้องการอะแต่ไม่เกี่ยวเรื่องเงินโอเคปะล่ะ
ไม่มีการเรียกขายของไม่มีการเรียกเงินไม่มีเกี่ยวกับ
เออไม่เออไม่เกี่ยวกับเรื่อง ค่าใช้
ผล
เอาไอ
จ่ายอะ
ประโยชน์อะ
เทลมันคือ commu เล็กๆเว้ย
ใช่
เออ
คือมันไม่
นั่นแหละ
เขาจะไอ้กันดีอย่างนั้นพี่ดีแบบว่าถ้ามีเอ้ยเอางี้พวกมึงสามสีใช่ป่ะ
มีการ เรียกเงินอะ
ไอ
กูจะให้ใส่แค่สองสีอ่ะเอ้ยกูมึงสามครอบครัวกูจะให้ใส่แค่สองครอบครัว
ไอ คน
มึงไปหามา
ก็ต้องตีกันตีกันแย่งนะ
ครอบครัว
เอออย่าง
แย่งกัน
ไหน
เงี้ยเอาอย่างเงี้ยกูเอา
ครอบครัวไหนที่ใส่ฮูสีขาว
ใช่ใช่ผมไม่ได้อยากให้มันในนี่เรื่องเงินอยู่แล้ว
ก็ให้มายืนแลนกับเราเราจะได้รู้จักด้วยไอเทลแบบนั้น
ดี
ใช่เพราะอยากให้มัน
work อยู่
ดี
แบบคอมมูไงก็เข้าใจว่าพี่ก๊อฟคือมันเหมือนแบบปิดกั้นไม่ได้เล่น story กับครอบครัวเลย
อันนี้เข้าใจอันนี้พี่เห็นด้วยอันนี้ถือว่าดี
ใช่เพราะมันเหงาไปไงบางทีอะ
พี่กอล์ฟสมมติถ้าครอบครัวมันมีเรื่องกันก็ต้องผ่านแก๊งแบบ แก๊งรับทราบแล้วก็หัวแก๊งประมาณนั้นพี่ get ไหม
ไม่มันไม่เกี่ยวดีคือ
ไม่เหมือน เป็น back อีกทีนึงอะประมาณนั้นพี่
เอาสมมติกูเป็นครอบครัวกับไอเทลมึงเป็นหัวหน้าครอบมึงเป็นหัวหน้าแก๊งสีขาวกูเป็นกูเป็นสีดำกูจะตีกับไอเทลที่เป็นครอบครัวมึงจะไปทำไงต่ออะ กูจะตีกันเนี่ยกูมีครอบครัวเป็นไอเทลไปแย่งกูซื้อมาม่าเนี่ยอะกูจะตีมันเนี่ย
ก็ให้หัวแก๊งคุยกันไงว่าเออเห็นมันเรื่องมันน่าตีไหมถ้าให้ตีก็ผ่านแก๊ง
อ๋อก็คือมึงจะผ่านหมดมึงจะจัดการหมด
เออ ใช่ไม่ต้องผ่านสภาไงพี่
ก็คือคุยกันเองแล้วสุดท้ายเอางี้
ใช่
ถ้ามึงเป็นเวนั้นกูเอาด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ยังกำชับคำเดิมไม่มีผลประโยชน์แม้แต่นิดเดียวแม้แต่บาทเดียวกูก็ไม่ให้ ไม่มีเลยแม้แต่บาทเดียว
โอเคงั้น
กระสุนแม็กเม็ดเดียวกูก็ไม่กระเด็นไปถึงแก๊ง
โอเคมันจะไม่มีการเผาผลาญของกันไม่มีการไถ่กันเกิดขึ้น
แต่ถ้ามึงทำเป็นคอนเทนต์ทำเป็น วัฒนธรรมทำเป็นแบบที่มึงบอกอ่ะกูเอา
โอเคพี่ตามนั้นแหละมันคือต้องการอย่างนั้นแค่นั้นแหละไม่ได้ต้องการเรื่องเงินหรอก
พี่มันเหมือนการให้เกียรติหรือไม่ให้เกียรติอะเพราะว่าอยู่ๆมามีคนมาใส่ชุดสีขาวเป็นบางคนก็ไม่ชอบหรอก
อันนี้พี่เห็นด้วยอันนี้พี่ไม่เบรกอันนี้พี่เห็นด้วยเลยพี่รู้สึกว่าถ้าคิดภาพตามนะเฮ้ยมันดีแบบว่าสมมติกูเป็นหัวหน้าครอบครัวเอ้ยหัวหน้าแก๊งสีดำคุมสีดำอยู่เฮ้ยเทลเด็กสีดำกูมีเรื่องกับมึงว่ะ เอาไงดี
ไม่งั้น
ยังไงดีวะเฮ้ยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมึงให้มาเล่ากันแล้วมายืนเป็น story ดีเห็น
ไม่
ด้วย
สิ่งที่ผมคิดอะผมจะเรียกแก๊งรวมมาทั้งหมดเลยแล้วก็คุยกันนะใครจะเป็นแม่สีอะไรสุดท้ายเวลาครอบครัว สีอะไรมีปัญหากันเราก็ตั้งเสากันนะว่าใคร
ไม่พี่ก๊อฟ
โหวตกันว่าเรื่องมันสมควรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
พี่ก๊อฟ ที่พี่ก๊อฟบอกว่าตอนนี้มันไม่มีแม่สีถูกปะแต่จริงๆอ่ะภายนอกอ่ะมันมีแม่สีนะพี่
รู้อยู่แล้ว ถูกแต่แค่ตัวในระบบอ่ะพี่ยังใช้ว่าตัวพี่ไม่มีแม่สีแต่ในระบบเรารู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนคุมแม่สี
ใช่พี่
ใช่แต่แค่เราจะไม่เอาเรื่องว่าผมเป็นแม่สีผมสั่งอันเนี้ยพี่จะไม่รับเรื่องเพราะในเมืองพี่ไม่มีแม่สีแต่ในข้างนอกเขารู้อยู่แล้วว่าใครคุมสีดำใครคุมสีขาวมันรู้กันอยู่แล้ว พี่ก็ไม่พี่ไม่รู้แต่แค่ว่า ถ้าแบบมาเสนอเงี้ยพี่เอาเห็นด้วยดีแล้วพี่จะเอาระบบที่ว่า gameplay เนี้ยมาบอกพวกมึงด้วยในกรณีที่ทำเสร็จแล้วว่าหากถ้ามีครอบครัวจะตีกันเนี่ยมึงเคลียร์เสร็จปุ๊บอะมึงจะทำขั้นตอนยังไงต่อในการที่ทำให้ของครอบครัวเนี้ยตีกันและมึงเปิดเป็นโต๊ะเดิมพันเงี้ยกูยังโอเคกว่าที่มึงที่ถ่ายเขา
เดิมพันแก๊งกันเองอะนะ
แบบเนี้ยเอา
ระหว่าง
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเล่าวันนี้เดี๋ยวเอาตอนเนี้ยเอาถ้าพี่ออกกฎมาว่าได้เดี๋ยวก็ รอพี่ประกาศแล้วก็เดี๋ยวพวกผมล่ามกันเอง
ก็เอางี้เดี๋ยวกูเป็น gameplay อย่างงี้ครอบครัวแยกไปใช่ไหมทีเนี้ย gameplay อ่ะพี่จะเอาขึ้น story ปกติไว้ครอบครัว A กับครอบครัว B มีปัญหากันจะมาขึ้นกับพี่ปกติแล้วขึ้นกับพี่ปกติปุ๊บพี่จะให้ item บางอย่างเพื่อ run script gameplay แบบชิงตัวประกันไปส่งอ่ะ โดยวิธี gameplay เนี่ยอันนี้อธิบาย gameplay เบื้องต้นนะยังไม่ลง
ทำไมครอบครัวมันดูน่าเล่นกว่า
บ้านไว้คือ พี่ตีกับเทลมี10พี่มี10 fight กันปกติสมมติว่า fight นั้นพี่ชนะ พี่อุ้มเทลได้10ศพถูกปะ แต่จุดส่งศพเนี่ยมีทั้งหมด5จุดภายในเมืองแปลว่า ส่งไปปุ๊บมันจะมี5คนที่ไม่ได้ส่ง5คนนั้นยังไงสุดท้ายเกิดหมดเกิด10 fight ใหม่วนอยู่เงี้ยไปเรื่อยสมมติ fight นั้นอ่ะเทลจับมาได้ศพเดียวเทลไปส่งจุด checkpoint A checkpoint A ก็จะมี cooldown ไม่สามารถส่งศพซ้ำได้อะไรเงี้ย
ผมว่าน่าเล่นไปว่ะแต่แค่ว่าผมว่าถ้าง่ายๆเลยนะพี่ก๊อฟถ้าสมมติมัน ให้มันตีกันครอบครัวผมว่าให้มันจบของ
ผมว่าแบบมันไม่ไหวหรอก
ใช่มันเยอะไปมัน
แมนเนจประชาชนแม่งนิดเดียวเอง
ผมว่า
หมดแล้วพี่
ผมว่าง่ายๆพี่
เขาขอเพลงมาอยู่
ผมว่าง่ายๆพี่ก๊อฟคือตีกันจก แท็กอะไรก็ได้ในตัว
ก็เดี๋ยว gameplay เหล่านี้
แล้วก็จบ
เอาง่าย
จบเวลาไหนก็ตั้งไว้
ที่ไม่ใช่อุ้มอ่ะ
สกอร์ใครเยอะกว่าก็เอานับแค่นั้นเอง
นั้นก็ได้เหมือนกันหมด
เพราะว่ามันง่ายๆอ่ะมันไม่ต้องเยอะนะ
ได้เหมือนกันหมดไม่มีปัญหา ก็คืออาจจะเป็น item หนึ่งอย่างมาขอสภาเบิก แบบว่าหัวหน้าสีมาเบิกเลยว่า อันนี้หัวหน้าสีขาวครับมาเบิกไอ้แท็กสำหรับเล่นครอบครัวหน่อย ถูกป่ะแล้วก็เบิกไปแจกจ่ายกันเอง ได้ไม่มีปัญหากูรองรับ
งั้นก็ตามนะถ้าพี่ก๊อฟประกาศเมื่อไหร่ก็บอกแล้วกัน
เอางี้
จะได้ล่ำ
วันศุกร์ประชุมทั้งเมืองทั้งครัวแม่งเลยแล้วก็มาคุยกันเลย
อันนี้คือให้แก๊งคุมครอบครัวใช่ไหมพี่ที่พี่กำลังพูดอยู่เนี่ย
เอางี้ก่อนเดี๋ยวเราคุยกับแก๊งกันเองก่อนเอาวัน19เราคุยกันเองก่อนเดี๋ยววันที่20คุยกันเองก่อน
ไม่สิ่งที่ผมคิดอะพี่ก๊อฟผมคิดว่า พี่ก๊อฟแค่ประกาศมาแล้วเดี๋ยวพวกผมไปเดิน story คุยกับพวกทั้งครอบครัวทั้งแก๊งเองดีกว่า
ไม่ประกาศว่า
ก็หมายถึงว่าเรื่อง เดิน story อะไรพวกนี้ว่าสามารถแก๊งสามารถ
แก๊งมึงเห็นด้วยจริงแต่แก๊งอื่นล่ะสีอื่นล่ะ
ไม่หมายถึงว่าก็ให้พี่ก๊อฟลองไปถามดูก่อนแต่ว่าแค่ว่าตอน story เดี๋ยวผมรับกันเองนะ
วันศุกร์เนี้ยเดี๋ยวเราเรียกแก๊ง ทั้งหมดมาในเมืองมาคุยเรื่องนี้กันก่อนแล้วถ้าเขาคุยเห็นด้วย แล้วเอาเรื่องนี้ไปคุยไปประชุมกับครอบครัวต่อแล้วหลังจากนั้นมามึงก็จัดการพวกมึงเองเลยกูแค่มารับเรื่องให้
พี่ไล่คุยเฮียสีไม่ดีนอกรอบไม่ดีกว่าหรอผมว่ามันง่ายกว่านะ
พี่อยากแชร์ไอเดียดิ
อ๋อ
แบบมาช่วยแชร์ไอเดียแบบนี้แบบอย่างตอนนี้ที่มึงมาแชร์กับพี่เนี่ยพี่เห็นด้วยพี่ว่าดีนะเพราะอย่างพี่เองพี่ก็ไม่คิดรอบคอบขนาดแบบไม่ได้คิดแบบเป็นหลายทางถ้าเราหลายหัวมันเดียว
เพราะสมมตินะถ้าพี่ไม่เอาแก๊งคุมครอบครัวอะกลายเป็นว่าครอบครัวแม่งก็งอกมาเรื่อยๆสีอะไรบ้างก็ไม่รู้ถูกป่ะพี่ แต่ถ้าเอาแก๊งมาคุมอ่ะก็กลายว่าสมมติถ้าครอบครัวจะขึ้นสีขาวเนี่ยก็ต้องมาขอก่อนอะไรเงี้ยถูกไหมพี่
ก็ได้ไม่มีปัญหาแต่พี่อ่ะ เรื่องรายละเอียดในการเล่นอ่ะเราอาจต้องคุยว่าเอ้ยกูอย่างน้อยขอสีละไม่เกินแบบเอ้ยอย่างน้อยขั้นต่ำสามสีนะเว้ยหรือแบบ2สีอันนี้เราลองคุยกันดูอันนี้พี่ไม่ติดเดี๋ยวเรามาลอง manage กันดูในแง่ของแก๊งที่จะบริหารครอบครัวแล้วกันแต่พี่ว่าเห็นด้วยทำสร้าง community อย่างเงี้ยดี อารมณ์แบบว่าเอ้ย กูขี้เกียจตีกันเองว่ะเอางี้มึงเอาครอบครัวสีมึงมาตีครอบครัวสีกูดีกว่าเรานั่งเคลียร์เดิมพันกันอย่างงี้ได้ไม่มีปัญหาได้หมดกูโอเคหมด
โอเคตามนั้นแหละพี่
ตามนั้น
Thank you
เดี๋ยวกูจัดการให้
ไปแพทย์
ปล้นดีกว่าไหม
ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วอ่ะก็
เที่ยงคืน
ก็เรียก
ว่าสุดท้าย
เรียก
ต้องมีคนอยากใส่สีขาวสุดท้ายมันก็ต้องมาตีกันนี่แลกแย่งใช้สีขาวเยอะ
ไม่สุดท้ายมึงต้องไอ้นี่ก่อนประชุมแก๊งทั้งหมดก่อน บอกว่ามันเป็น
กูให้แค่3ครอบครัวหญิงล้วน1แล้วก็ธรรมดา2อ่ะ
หญิงล้วนสอง
มันเยอะ
สองสามไปเลย
หญิงล้วน3ไปเลย
รถกบเลยเหรอวะรถกบลบปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ลบ
ใครมีว่าพาวดิ